บ่ นี่อีกจ้าพี่น้อง เป็นจุ่มเลยจ้า จุ่มนี่ พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเฮาก็มาพ้อ จ้ะ ดอกนี้ก็งามจ้ะ จ้ะพี่น้อง สองดอก โอ้ย งามแฮงจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านนะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พ้อกันวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 66 แม่นอยู่บ่ลูก แม่กิ๊กจำวันที่บ่ได้เด้อค่ะ ค่ะ ประมาณวันที่ 8 แล้วค่ะ กรกฎาคม ปี 66 จ้าพี่น้อง หลังจากที่เราบ่ได้พ้อกันมื้อหนึ่งเนาะจ้า เมื่อวานนี้แม่กิ๊กพาพ่อกิ๊กไปโรงพยาบาลเนาะจ้า พ่อกิ๊กบ่สำบายจ้าพี่น้อง ก็ไปตรวจเลือดเนาะจ้า ย้านเป็นไข้เลือดออกจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็หาเชื้อบ่พ้อเนาะจ้า คุณหมอก็สงสัยว่าอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่จ้าพี่น้อง แม่กิ๊กกับมื้อนี้พาเข้าป่ากับลูกชายเด้อจ้าพี่น้อง เดินทางกับลูกชายหล่าจ้า ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า สิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บบ่จ้า ไปกันเลยจ้า พี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเฮาก็มาพ้อละจ้า แบบงามเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย เอา เฮาเดินทางกับลูกชายหล่าก็หมานอยู่จ้าพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้า จ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเฮาจ้า เอา ดอกที่สองจ้าพี่น้อง ดอกที่สองจ้า เห็ดก็หายากขนาดเด้อจ้า อึ๊บ แมงกินแหน่เล็กน้อยนะจ้ะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้บานนะจ้ะ ยังตุ่มอยู่จ้ะ เอาพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กก็มาพ้อเห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดปวกน้ำแกงเนาะ มาค่ะลูกชายพี่น้อง เมื่อกี้ก็ถ่ายเองล่ะจ้ะ ให้เพิ่นถ่ายให้ ย้าน <laughs> บ่ได้คลิปคือมื้อนั้นพี่น้อง โอ้ย ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง มีหลายดอกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้สิยับกล้องไป นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีอีกสองดอกแล้วจ้ะ จุ้มๆ เลยจ้ะ เห็นอีกบ่ลูก เห็ดหยังลูก ผึ้งข้าวบ่ ลูกชายก็ว่าเห็นอีกพี่น้อง อีกจ้า สองดอกนี่ติดกันเลยจ้ะ เห็ดปวกก็สิจิ้มยากแน่เลยจ้ะ อึ๊บ อู้ เลิกแฮงพี่น้อง ขายาวนะ แม่กิ๊กจิ้มบักเลิกยังบ่ได้ขาสุดอยู่จ้ะพี่น้อง เอาหาเบิ่งอีกจ้า สิได้แกงบ่จ้ะ นี่จ้ะ ใส่กอดพ้อให้แม่ เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่กับดอกน้อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แม่ลูกเพิ่นจ้ะ อีกพี่น้อง อุ้ย อยู่นี่เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคือดอกน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะ อันน้อยว่าแม่นเห็ดปวก น้อยจังสิแม่กิ๊กว่าแม่นเห็ดปวกอันไก่น้อยพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นนะจ้ะ บ่แม่น
ไก่น้อยดอกน้อยกว่านี้
เนาะ
แม่คือว่านี่
อิหยังอะลูก
ถ่าย
เขาถ่ายอยู่ไหมครับ
อ๋อ
เนี่ย หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวขาขนจ้ะ จ้ะ ท้องยังเหลืองๆ งามๆ อยู่จ้ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดปวก อุ้ย แต่ว่าแมงกินพี่น้องเอ้ย อุ้ย หัวหลุดไปเลยค่ะ หมอกหลุดไปเลย เอาไว้เป็นเชื้อซะพี่น้อง จะบ่ได้จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง นี่ก็ชายกอดเห็นนะจ้ะ ลูกชายกอดเห็นสองดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นมา ให้เพิ่นมาหาเห็ดเป็นหมู่ล่ะค่ะ เอามาเป็นหมู่แล้วก็มาหาเห็ดซอยล่ะจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า ข้าวขาขนคือกันจ้ะพี่น้อง จ้ะ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้า กำลังเกิดตะมุตะมิเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ข้างกัน จ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อยู่ในหลืบพี่น้อง ที่ต้องจิ้มออกมา <laughs> โอ้ยพี่น้อง ขาเพิ่น ตาฮักแฮงจ้ะ เฮ็ดตอกปอกอยู่จ้ะ อีกจ้ะพี่น้อง ดอกแบบขาอ้วนๆ เลยจ้ะพี่น้อง เผิ้งข้าวขาขนนะจ้ะ เริ่มออกใหม่อีกแล้วเด้อจ้ะ เผิ้งข้าวขาขนอีกจ้ะพี่น้อง อันนี้แพ็คคู่ เอ้า กล้องแม่กิ๊กเสียบบ่อยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ กล้องงอยพี่น้องหันนะ <laughs> แม่กิ๊กพ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกอีกจ้า เพิ่นก็อยากบานแน่ละเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาหาเนาะจ้ะพี่น้อง ให้แม่กิ๊กหยับกล้องอีกก่อนเด้อจ้ะ จ้ะ ดอกเพิ่นก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะจ้ะ เพิ่นอยากบานแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้เป็นจูมจ้ะพี่น้อง โอ้ย คึดฮอดพ่อกิ๊กเด้จ้ะ <laughs> เห็ดปวกออกแล้วจ้า เห็ดปวกเริ่มออกแล้วจ้า แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่แล้วจ้ะ มากับลูกชายก็ได้พ้อเห็ดอยู่เนาะจ้ะ แต่ให้เพิ่นถ่ายให้ก็บ่ทันเป็นจ้ะพี่น้อง เอาพี่น้อง จุ่มบางหันตูม แต่จุ่มนี่บานแล้วเด้อจ้ะ บานก็เอาเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดอึดจ้ะพี่น้อง บานก็เห็ดปวกเด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้บานขาเพิ่นก็บ่ได้เลิกเนาะค่ะ คือเก็บเอาเลยเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้อง อีกจ้า มาจ้ะ มีตูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ตูมเพิ่นก็แมงกินจ้ะพี่น้อง กินเกือบเบิดจ้ะ ดอกตูมนี่แมงกินคักพี่น้องเอ้ย กินเกือบเบิด อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกนี้ตูมงามอยู่จ้ะ อีกสองจ้ะพี่น้อง อ้าว มันเห็ดกอเห็ดเผิ้งเฮาบ่ทันหมาน เฮาก็หมานเห็ดปวกก่อนเนาะจ้ะ อีกสองจ้ะพี่น้อง ลูกชายเห็นนะจ้ะ สองดอกนี่ มันหาซอยเนาะจ้ะพี่น้อง ขี้ดินหลายแฮงคักจ้ะพี่น้อง จูมงามอยู่จ้ะ บ่ นี่อีกจ้ะพี่น้อง เป็นจุ่มเลยจ้า จุ่มนี่ถือว่างามอยู่จ้ะพี่น้อง บ่ทันได้บาน พอดีสวยจ้ะพี่น้อง เด้อจ้ะ จิ้มเห็ดปวกนำแม่กิ๊กเด้อจ้ะ กิ๊กมากับลูกชายจ้ะ มื้อนี้หมานอยู่จ้า หมานเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง พ่อกิ๊กก็ยังนอนพักผ่อนอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง ยังอาการบ่ทันดีปานใดเนาะจ้ะ จ้า สวยๆ เลยจ้า นี่อีกค่ะ โอ้ย พี่น้อง แมงกินแน่เด้อค่ะนี่ แมงกินเพิ่น
อ๋อ นี่ได้จุ่มหนึ่ง
จ้า ใช่ว่าเห็นอีกจุ่มหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเอานำเพิ่นเนาะค่ะ เอาดอกนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย ดอกกะแวงๆ พี่น้องเอ้ย ขายังดีๆ อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิมีแมงเจาะกินเนาะค่ะ เจาะกินดอกมันนะพี่น้อง อีกจ้ะ อีกจ้ะ ดอกเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้คือเห็ดปวกดอกเดียวเลยพี่น้อง บ่คือเห็ดปวกน้ำแกงแบบบางหัน คืออันนี้คือเห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งนางตันนะจ้ะพี่น้อง ปกติเพิ่นสิออกหลายหลาย ฮ่มนี่ดอกบักใหญ่ อันนี้เหลือดอกน้อยๆ จ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง เผึ้งขาวขาขน แกงได้คือ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ้งขาวจ้ะพี่น้อง สวยๆ เลยจ้า อ๋อ เห็ดเข้าสู่ฮ่มเห็ดกอพี่น้อง พ้อเห็ดกอจ้ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง จุ่มสวยๆ แกงหวานๆ จ้ะ จ้า บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ บานงามๆ นี่จ้ะ อันนี้มีจุ่มอีกเด้อจ้าพี่น้อง จ้า จุ่มนี่ก็งามๆ จ้าพี่น้อง จ้า พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งเด้อจ้า เผิ้งเหลืองหรือว่าเผิ้งนิดหน่อยจ้าพี่น้อง แกงแซ่บคือกัน อีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง โอ้ ดอกนี้แฮงงามแฮงจ้าพี่น้อง แกงแล้วคือเห็ดเผิ้งแดงคามเลยจ้ะนี่ เห็ดแดงจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เห็ดแดงบางจ้า ดอกงามอยู่จ้าพี่น้อง แกงแซ่บๆ จ้า อ้าว เข้าสู่เห็ดเผิ้งถ่านจ้าพี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้า ตะมุตะมิพอดีแกงจ้า มีอีกสองดอกจ้าพี่น้อง ติดกันจ้า ดอกน้อยกับดอกใหญ่จ้าพี่น้อง นี่จ้า ดอกนี้ซะก็เห็นจ้าพี่น้อง จ้า อันนี้เห็ดปวกเลยจ้าพี่น้อง
นี่ใช่ปะแม่
เห็ดหยังลูก เห็ดปวกปะ นั่นแม่เห็ดปวก ดอกนี้ของลูกชายหล่าพี่น้อง เห็ดปวกคือกันจ้ะ จะเป็นเห็ดปวกดอกเดียวเลยจ้ะ แบบนี้ บ่แม่นเห็ดปวกคือบางหันที่เป็นจุ่มจ้ะ ปวกอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ย บานละจ้ะ สองดอกจ้ะ เห็ดแดงกออีกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งก็อยู่ใต้ใบตองเลยจ้ะ จุ่มงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง จ้า สะสมไปพอได้แกงเนาะจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เผิ้งขาวขาขนจ้า บานละค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง พ้อดอกหนุ่มเพิ่นละจ้า ดอกหนุ่มก็มี แต่นึกว่าสิมีแต่ดอกเฒ่า นึกว่าสิมีแต่ดอกบาน นี่ดอกหนุ่มจ้า งามๆ จ้า อีกจ้าพี่น้อง นี่สองดอกจ้า ขายังอวบๆ อยู่จ้าพี่น้อง จ้า สองดอกงามคือกันจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า แต่ว่าบานแล้วได้อจ้าดอกนี่ บานสวยๆ ค่ะพี่น้อง บานก็เอาเนาะจ้าเนาะ หายากค่ะพี่น้องเอ้ย ลูกชายจ่มฮ้อนละพี่น้อง เมื่อกี้ก็ฮ้อนคือกันนะจ้า บานละจ้ะ แต่ว่าพอดีแกงเนาะจ้ะเนาะ
พบกัด 5 บาท
มีอีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง บานคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็แกงได้อยู่จ้า คอมดพี่น้อง มดขึ้นจ้ะ ขาวดินจ้า ใส่เพิ่นก็ย่างไปหาอีกทางหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง เผิ้งดำ เผิ้งขาวก่ำจ้ะ ฮอดฮ่มเพิ่นละจ้ะ ตะปุตะปิเลยจ้ะพี่น้อง หันเก็บดอกน้อย บัดนี้เก็บดอกใหญ่พี่น้อง แพ็คคู่เลยจ้า จ้ะ สวยๆ จ้า พ้อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง กันค่ะว่าสิงามบ่ อยู่ใต้ใบตองเนาะค่ะ บานแน่ล่ะพี่น้อง แต่ก็หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ จ้ะ บ่ตูมปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ก็เอาได้อยู่เนาะจ้ะ ถอดเลยค่ะ ถอดเลยก็ได้จ้ะ จ้ะ โอ้ แต่ว่าขายาวพี่น้อง เป็น จุ่มนี้รู้สึกสิขายาว เป็นดอกขาวๆ จ้ะ นะ จ้า อันนี้เห็ดเผิ้งแต้จ้ะพี่น้อง โอ้ย ได้บ่เนาะจ้ะ อ๋อ แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง เผิ้งดำพี่น้อง เผิ้งดำ เผิ้งถ่าน เผิ้งข้าวก่ำค่ะ อันเดียวกันจ้ะพี่น้อง แข็งแข็งๆ จ้า เผิ้งดำอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ เลยจ้า ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ยาวๆ จ้ะพี่น้อง จ้ะ อีกดอกหนึ่งนะจ้ะพี่ จ้า งามคือกันจ้ะ สองดอกนี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลีอยู่ในนี้จ้ะพี่น้อง จ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะตัวนี้ บ่หกปานใดนะพี่น้อง ขายาวๆ แขนดีเด้อจ้ะเห็ดอันนี้ นั่นอีกจ้ะพี่น้อง สายกอดเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกของเพิ่นค่ะ ดอกนี่ โอ้ จุ่มงามๆ คือเพิ่นตัวละพี่น้อง จ้า บรรยากาศในป่าเห็ดพี่น้อง ใส่ก็ได้แม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ถอดเสื้อผูกเอว ได้จ้า สองดอกมันบ่ลูก
แม่น
โอ้ยพี่น้อง เอ้า มาแดดส่องแฮงแต่พี่น้อง จ้าพี่น้อง สองดอกนี่ โอ้ย งามแฮงจ้ะ ว่าแดดส่องแฮงค่ะพี่น้อง มันบ่สวยปานใด สวยดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งบ่สวยปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ เอ้า เก็บเห็ดเผิ้งถ่านไปนำ พ้อเห็ดปวกไปนำพี่น้อง ดอกงามอยู่จ้ะ มีสามดอกด้วยพี่น้องอยู่นี่ แต่ว่าหอยเดือกินไปดอกหนึ่งค่ะ เหลือแต่ขา ค่ะพี่น้อง โอ้ ขางามอยู่ด้วยจ้ะนี่ ขาใหญ่ดีจ้ะ เห็ดปวกเริ่มออกแล้วพี่น้อง พอกิ๊กหายทันใครอยู่เนาะจ้ะ พอได้พากันหาดีๆ จ้ะ อีกสองจ้ะพี่น้อง โอ้ย จุ่มนี่ดอกขาใหญ่อยู่พี่น้อง นี่พุ่นอีกดอกหนึ่งนะพี่น้อง เมื่อกี้เขียนไว้ ให้ชายกอดไปเคลียร์ใบตองออกให้จ้ะ จ้า จ้า นี่มีทั้งตูมทั้งบานนะพี่น้อง จุ่มนี่ เอ้า ขาบ่ได้ จิ้มอยู่แต่บ่ได้ขาพี่น้อง บ่ได้ขาสุดนะจ๊ะ ดอกนี้แบบใหญ่ บ่ได้ขาสุดอีกแล้ว มีดแม่กิ๊กจิ้มบ่ดีปานใดเด้อค่ะ เป็นมีดน้อยเนาะจ้ะ จ้า ผึ้งดำอีกดอกจ้า อุ้ย ขางามแฮงจ้ะ อวบๆ แข็งๆ เลยจ้ะ
เนี่ยดอก
โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งนกยูงเด้อพี่น้อง โอ้ย งามคักขนาดจ้ะพี่น้อง เพิ่งกำลังสิออกใหม่อีกเด้อจ้ะนี่ กำลังเริ่มจ้ะ สวยๆ เลยจ้า พี่น้อง แดงจมก้มนี่เห็ดสบนกแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้า ว่าแม่นละโงกแดงบ่แม่นจ้ะ สบนกแขกจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า โฮมในเหลือดอกเดียวพี่น้อง พี่น้อง ได้เวลาพากลับบ้านแล้วจ้า ก็สวยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ายโมงแล้วจ้ะ อากาศก็ร้อนเอาเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดกะมีบ่หลายจ้ะพี่น้อง ก็ไปสรุปกับแม่กิ๊กกับลูกชายจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้ะ สิได้เห็ดหยังแน่จ้า สรุปกันอยู่รถเลยเนาะจ้ะเด้อ ไปจ้า จ้าพี่น้อง เอาก็มาฮอดใกล้ฮอดรถแล้วเนาะจ้ะ สรุปกันจ้า ผลงานแม่กิ๊กกับลูกชายจ้ะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นเห็ดปวกแน่ เห็ดกอแดงแน่ เห็ดเผิ้งข้าวเนาะจ้ะ เผิ้งข้าวก็มีออกใหม่จ้ะ เห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดเผิ้งถ่านเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำจ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับลูกชายจ้า ก็ได้เคิ่งตาอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับช่วงเห็ดวายเนาะจ้ะ เห็ดหายากๆ พี่น้อง ได้เคิ่งตาก็ถือว่าหมานอยู่จ้า จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้า วันที่ 8 กรกฎาคม ปี 66 จ้าพี่น้อง แม่กิ๊กกับลูกชายก็พามาหาเห็ด พิกัดกับป่าล่างเด้อจ้า บ้านหนองเม็กค่ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง ถ้าชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะค่ะ กดกระดิ่งจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับลูกชายกับพ่อกิ๊กกะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ขอบพระคุณที่ถามไถ่อาการพ่อกิ๊กเนาะจ้า พ่อกิ๊กกะดีขึ้นแน่และล่ะจ้าพี่น้อง อาการไข้เลือดออกกะบ่เป็นจ้าพี่น้อง เพราะว่าคุณหมอตรวจแล้วบ่พ้อเชื้อเนาะจ้า แม่กิ๊กก็ฝากกดไลค์เพจนำแน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ เพจแม่กิ๊กพาลุยจ้า ทางเพจเฟซบุ๊กเนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ก็สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้แม่กิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สองสาม
สวัสดีครับ
โอเค